สวัสดีค่ะพี่น้องใจผูกพันทุกท่านนะคะก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่พิธีเข้าสู่การนมัสการนะคะขอเรียนเชิญแพทย์หญิงวิลาวัลย์พวงศรีเจริญอธิษฐานเปิดการประชุมนมัสการค่ะ
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงให้เราได้เข้ามาในพระวิหารของพระองค์ มาที่จะสงบใจลงมาที่จะพักผ่อนฝ่ายจิตวิญญาณมาเพื่อจะได้นมัสการพระองค์เพื่อเราจะฟังเสียงของพระองค์มีโอกาสได้ชื่นชมความงาม ของพระองค์แล้วก็รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ที่ผ่านมาในตลอดหนึ่งอาทิตย์ ที่พระองค์ได้ทรงให้กับเราอย่างสม่ำเสมอในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอทรงนำพาเวลาต่อไปนี้ด้วยในการที่เราทุกคนจะได้จดจ่อกับพระองค์ในการที่เราจะเข้ามาใกล้พระที่นั่งของพระองค์ด้วยความกล้าด้วยความจริงใจในการที่เราจะนมัสการพระองค์และให้จิตวิญญาณของเราได้รับการเยียวยาได้รับการฟื้นขึ้นด้วยขอสถิตอยู่กับทุกๆคนในวันนี้สมาชิกทุกคนที่นมัสการพระองค์นำพาสำหรับผู้นำนำพานักดนตรีแล้วก็คอรัสทุกคนพระบิดาเจ้าข้าและทุกคนที่มีส่วนในการนมัสการของพระองค์ขอให้ พระองค์เป็นผู้เดียวที่จะได้รับพระเกียรติในบ่ายวันนี้ในทุกๆอย่างที่เราจะทำอธิษฐานสำหรับ อาจารย์พงศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ที่จะนำพระวจนะของพระองค์ในบ่ายวันนี้เช่นเดียวกันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวในทุกๆคำพูดของอาจารย์รวมทั้งที่เราทุกคนจะได้รับ พระพรแล้วก็ได้รับการเตือนสอนที่มาจากพระองค์ด้วยเราอธิษฐานและฝากเวลาต่อไปนี้ไว้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอที่ประชุมลุกขึ้นยืนนะคะเราจะอ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่145ข้อที่1ถึง11นะคะเราจะอ่าน ผู้หญิงจะอ่านก่อนแล้วตามด้วยผู้ชายนะคะ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจนิรันดร์
ทุกๆวันข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจนิรันดร์
พระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่งความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้ได้
คนรุ่นหนึ่งจะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกรุ่นหนึ่งฟังและจะประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์
ข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงความยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรีอันสูงส่งของพระองค์และตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์
มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์
เขาทั้งหลายจะเล่าขานถึงความดีอันอุดมของพระองค์ออกมา และจะร้องเพลงด้วยความยินดีถึงความชอบธรรมของพระองค์
พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา กริ้วช้าและทรงมีความรักมั่นคงอย่างอุดม
พระยาเวห์ทรงดีต่อทุกคน และพระกรุณาของพระองค์อยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ และผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์
เขาทั้งหลายจะกล่าวถึงพระสิริแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ เราจะถวายเพลงพระเจ้าด้วยกันนะคะ ผ่านทางบทเพลงชีวิตคริสเตียนในหน้าที่ 8 พระพักตร์พระเจ้าผุดผ่องแวววาม
งให้ มีชัย รอดจากหลุมมรณะ รอดจากหลุมมรณะ ข้าวางใจว่าพระองค์ทรงนำ ให้ข้าถึงแดนแม่สวง ยามข้าเข้าเฝ้า แนบชิดพระสงฆ์ ดวงจิตของข้าเบิกบาน ดวงจิตของข้าเบิกบาน
ขอพี่น้องนั่งลงค่ะ จากพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นร่วมกันก่อเกิดผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า พระเจ้าทรงมี พระประสงค์แฝงอยู่ในทุกๆความเจ็บปวด ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นขอให้ ความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราที่จะมารีดูชีวิตของเรา โดยพึ่งพาการทรงช่วยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทรงสถิตกับเรา ไม่ว่า สิ่งนั้นจะสุขหรือทุกข์ ขอให้เรามั่นใจว่าในบั้นปลายนั้นพระเจ้าจะทรงนำสิ่งนั้นมารวมกันสร้างให้เกิดเป็นผลงานที่ดีงามขึ้น ผ่านชีวิตของเราตามพระประสงค์ของพระองค์ ในอดีตกาลนะคะ มีผู้เชื่ออีกหลายคนทีเดียวที่ต้องผ่านบทเรียนแห่งความทุกข์ และท่านเหล่านั้นได้รีดูชีวิตใหม่กับพระเจ้า และได้เกิดผลงานที่ดีงามให้เราได้ระลึกถึงเสมอนะคะ วันนี้ในบ่ายวันนี้เราก็อยากจะเมนชั่นถึงบุคคลสองท่านนะคะ ท่านที่หนึ่งคือท่านทอมัส เอ ดอร์ซี่ ซึ่งเขาเป็นนักประพันธ์บทเพลงยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะคะ เขาได้ผ่านมรสุมชีวิต หลายครั้งทีเดียวนะคะ และครั้งสุดท้ายที่หนักหนาสำหรับเขาคือ เขาได้สูญเสียภรรยาสุดที่รักและลูกชายของเขาในขณะที่ภรรยาได้คลอดลูก และขณะนั้นที่เขากำลังอยู่ในคอนเสิร์ตของคริสเตียนที่ใหญ่มากที่หนึ่ง และเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูภรรยานะคะ แล้วเมื่อเขาได้รับข่าวว่าภรรยาได้เสียชีวิต แล้วเขาก็ได้มีโอกาสรีดูชีวิตกับพระเจ้า โดยแต่งบทเพลงหนึ่งให้กับเราทุกวันนี้ได้ระลึกถึงคือเพลงพระผู้เลิศนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือโฮราชิโอ สปาฟอร์ดนะคะ ท่านผู้นี้ก็ได้ผ่านโศกนาฏกรรมในชีวิตหลายครั้ง นับตั้งแต่ที่ได้สูญเสียบุตรชายในโรคระบาดอีดำอีแดงนะคะในยุคนั้น แล้วก็ได้สูญเสียธุรกิจซึ่งท่านก็คือเป็น main supporter งานพันธกิจของพระเจ้า จากเหตุการณ์ที่เกิดไฟไหม้ที่ชิคาโกครั้งใหญ่ ท่านได้สูญเสียธุรกิจ และหลังจากนั้นท่านได้ส่งภรรยาและบุตรสาว4ท่านของท่านได้เดินทางไปที่อังกฤษเพื่อช่วยพันธกิจของพระเจ้า ระหว่างที่เดินทางก็เกิดพายุกลางทะเล ลูกสาวทั้ง4ก็ได้จมทะเลเสียชีวิตไป เหลือภรรยารอดเพียงผู้เดียว และภายหลังท่านได้เดินทางผ่านใน หุบในบริเวณนั้น แล้วท่านก็ระลึกถึงพระเจ้าและ ท่านก็ได้รีดูชีวิตกับพระเจ้า ท่านก็เลยได้แต่ง เนื้อร้องเพลง ขึ้นมาก็คือจิตใจข้าสุขสบาย ขอพี่น้องที่ในบ่ายวันนี้เราจะใคร่ครวญด้วยกันผ่านทางบทเพลงสองบทนี้ และลึกถึงความทุกข์ที่เขาเหล่านั้นได้ผ่านมาและท่านได้มาเริ่มรีดูกับพระเจ้านะคะ โดยผ่านผลงานอันดีเลิศสองบทเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
พระผู้เลิศยึดมือข้า นำข้าเดินก้าวมั่นคง ข้าเหน็ดเหนื่อยข้าอ่อนแอ ข้าระห พายุ ราตรีกาลนำข้าไป สู่สวรรค์ยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับมา เมื่อหนทางวิกฤตพระผู้เลิศโปรดสถิตเมื่อชีวิตดังแสงริบหรี่ ข้าฤทัยโปรดสดับยึดข้ามันไม่ลำลองยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับมา เมื่อความสุขสำราญผ่านมาทางใจของข้า เมื่อทุกข์ทรมานพัดผ่านมา ไม่ว่าเกิดเหตุใด พระองค์ทรงให้พูดว่า วิญญาณข้า สุขสบายสุขหันษา สุขสบายสุขสบาย จิตใจข้า จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า ซาตานอาจราวี ความทุกข์อาจประดังมา แต่ข้าชื่นใจเพราะ คำสัญญา พระคริสต์ทรงรู้แล้วข้าเป็นผู้สู้ไม่ไหว จึงประทานพระโลหิต เพื่อไถ่ข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า บาปนาซึ่งข้ามี ได้ตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงรับไว้ ด้วยเอ็นดู เดี๋ยวนี้บาปยกแล้วไม่คำนึงถึงอีกเลยใจข งข้าโมทนา พระเยซู สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบาย จิตใจข้า ขอโปรดเร่งเวลา เพื่อตาข้า จะได้เห็น เมื่อท้องฟ้าเปิดออก หมอกหายไป พระคริสต์เสด็จมาพร้อมด้วยเสียงแตรสนั่นในคราวนั้นวิญญาณข้า สุขสบาย สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบาย จิตใจข้า
ท่ามกลางความทุกข์ยากในสมัยปัจจุบัน ขอให้ใจของเรามีแต่คำขอบคุณ ปากของเรามีแต่คำสรรเสริญ ขอให้ทุกความผิดหวัง ความเจ็บปวด และความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิตของเราได้เตรียมชีวิตของเราให้สูงขึ้น และเกิดผลมากขึ้นนะคะ ขอเราถวายบทเพลงสั้นด้วยกันนะคะ ในบทเพลงจงวางใจและก็ข้าผจญทุกสิ่ง
ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ในอดีตพระเจ้าทรงสื่อสารกับผู้เชื่อโดยผ่านพระสุรเสียงของพระองค์ ฉันใดนะคะ พระองค์ผู้ไม่ทรงแปรเปลี่ยนในอดีตกาล จนถึงปัจจุบันกาล พระองค์ก็ยังคงสื่อสารกับเรานะคะผ่านทางพระสุรเสียงของพระองค์ ซึ่งเสียงนั้นอาจจะเป็นความถี่บางอย่างที่เข้ามาในหู หรือ อาจจะเป็น ความเป็นห่วงความคิด แต่เรารู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงที่พระเจ้าส่งมาให้กับเรา ในเวลานี้ที่เราจะใคร่ครวญด้วยกันในบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนหน้า 291 นะคะได้ยินเสียงของพระเจ้า
ได้ยินเสียงของพระเจ้าเรียกข้าให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาปพระองค์ประทานเรี่ยวแรง มานั้นชั่วช้าแล้วสามปานใดโปรดให้สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร พระองค์สัญญาแน่นอนแก่ผู้จงรักภักดี มารร้ายไม่อาจจะมาย่ำยีเพราะว่าพระองค์คุ้มครอง ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร
เราทุกคนนะคะมีสิ่งดีๆที่พระเจ้าประทานให้ในชีวิตของเราเสมอ หลายๆครั้งเรารู้สึกท้อแท้หลายๆครั้งเรารู้สึกว่าเราหมดอะไรนะคะแต่พระเจ้าก็เหมือนกับเศรษฐีท่านนั้นที่อาจารย์ได้ เมนชั่นถึงนะคะพระเจ้ารู้สิ่งที่เป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนแอของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารีดูกับพระเจ้าเราทุ่มเทสิ่งนั้นให้กับพระองค์ พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูเรา ในอันดับต่อไปที่เราจะถวายเพลงด้วยกันนะคะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูค่ะ
ทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของ พระองค์ พระเจ้าปกป้องคุ้มครองท่าน ประทานสันติสุขประทับต่อหน้าท่าน ทรงเมตตาท่าน ทรงเมตตาท่านพระองค์ทรงพินพักพระทรงแสงแก่ท่าน และทรงพระ กรุณาพระ กรุณา ทรงพระกรุณา พระองค์เมตตาท่าน อาเมน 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 อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนค่ะ